เจริญพรศรัทธาสาธุชนทุกท่าน วันนี้ประมวลภาพให้ได้เห็นโครงการก่อสร้างพระพุทธปฏิมากร ปางนาคปรก หลวงพ่อใหญ่สำเร็จนำโชคนำชัย Wat Kokphon อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งได้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่ง สิงหาคม เป็นต้นมา ดำเนินการก่อสร้างมาตามลำดับ ขยับมาตามกำลังแห่งทุนที่สามารถค้ำจุนจากศรัทธาสาธุชนได้ใช้เวลาถึง เจ็ด ปีจึงแล้วเสร็จ บัดนี้ประมวลภาพให้สาธุชนได้เห็นลูกหลาน ได้มองโดยบริบทรอบข้างซูมเข้าออก ให้ได้เห็นว่าองค์พระใหญ่ของเรานั้น เศร้าหมองด้วยหนึ่ง นกพิราบอาศัยอยู่ในเสนาสนะวัด ไม่ว่าหลังคาอุโบสถ ศาลา หรือกุฏิส่วนใดส่วนหนึ่ง จากนั้นแล้วเมื่อเราสร้างเสร็จ องค์พระใหญ่นาคปรก บนเศียรของพระองค์ท่านกลับเป็นช่องที่เขาสามารถเกาะจอดพักหลับนอนได้ สุดวิสัยกำลังที่เรานั้นจะเข้าไปนั่งไล่ทุกวันได้ เขาบินได้ เขาสามารถถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงบนเศียรพระพุทธที่เรานั้นก่อสร้างได้ จึงมีคราบดำติดตั้งแต่ข้างบนขึ้นมา แต่นั้นถ้าฝนตกชำระล้างก็พอได้ ในวันนี้ต้องการให้ลูกหลานศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีความใคร่ในการช่วยบูรณะค้ำจุน แม้ในสถานการณ์บ้านเมืองบางคนก็จะมองว่า เสื่อมแล้วศาสนาเราอย่าโอดครวญเช่นนั้น อย่าหวั่นไหวกับภัยที่เกิดขึ้น โลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสุข มีทุกข์ มีนินทา มีสรรเสริญ แต่ภายใต้แห่งโลกธรรมนั้น อยู่ภายใต้แห่งไตรลักษณ์ นั่นก็คือความไม่เที่ยงแท้ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความเป็นทุกข์ไม่ทนอยู่สภาพเดิมได้ยาวนาน และความเป็นอนัตตาของธรรมชาติล้มหายสลายไปเป็นธาตุเดิม องค์พระนาคปรกที่เราสร้างก็เช่นเดียวกัน ลูกหลาน วันนี้เราจะมาร่วมบุญกัน ช่วยกันสมทบ สร้างพระให้เป็นสีสันสดใสขาวงดงามขึ้นมาใหม่อีกละลอกหนึ่ง เพื่อให้เกิดความเลื่อมใสลูกหลานได้เห็นมีใจศรัทธาว่าองค์พระของเราไม่เสียหาย เชิญเถิดพวกเราทั้งหลาย ได้ช่วยกันทำนุบำรุงหลังจากเราบวชลูกบวชหลานบวชญาติพี่น้องเราแล้ว ช่วยกันรักษาวัดวาอารามแล้ว ศาสนวัตถุเมื่อเราสร้างได้ เราก็ช่วยกันรักษาคุ้มครอง ช่วยกันซ่อมแซมบูรณะตามกำลังแห่งศรัทธาของเรา ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่เราจะได้บำเพ็ญในอนาคตอันใกล้นี้ ขอจงเป็นปัจจัยหนุนส่ง ให้ลูกหลานทุกท่านจงเจริญรุ่งเรือง ในการดำเนินชีวิตมีชีวิตที่สดใส กิจการงานใดๆที่เรากระทำ ขอให้การงานนั้นๆรุ่งโรจน์ มีโชคมีลาภมีชัย ปลอดภัยแคล้วคลาดปราศจากอุปัทวะอันตราย มุ่งมั่นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งเหล่านั้นจงบังเกิดมี และขออำนาจแห่งเดชะบุญกุศลเหล่าปู่นาคีย่านาคา ขอจงปกปักรักษาคุ้มครองให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข ทุกที่วาราตรีกาล ในกมลสันดานนั้นมีแต่กุศลจิต ช่วยกันบำเพ็ญกุศลให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและครอบครัว ตลอดไปขอเจริญ